กลายเป็นแรร์ไอเทมไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ รีโว่ Z-edition 4 ประตูนะครับโดยเฉพาะรุ่นมิดสีเทาดำคันนี้เลยนะครับเนื่องจากการเปิดตัวของ รีโว่ ปี 2024 นะครับทำให้ รีโว่ ปี 2023 เนี่ยหยุดผลิตไป แต่ยังคงมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มนะครับยังคงต้องการ รีโว่ ปี 2023 อยู่นะครับคันนี้เลยขึ้นหิ้งเป็นรถหายากไปเลยครับ วันนี้นะครับโฟกจะมารีวิวแรร์ไอเทมคันนี้กันนะครับรายละเอียดการแต่งรายละเอียดรถต่างๆครับวันนี้รีวิวให้แบบจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวจากชิ้นแรกกันเลยนะครับโดยตัวรถของรุ่นมิ้นท์นะครับเอกลักษณ์ของเขาคือคิ้วกระจังหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะไม่ว่ารถคุณจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาดำหรือสีบรอนซ์เงินตัวคิ้วตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับกระจังหน้าให้มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยจะรับกับตัวนี้สเกิร์ตชิ้นด้านหน้านะครับผมจะพามาดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า LED นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับตัวไฟหน้าตรงนี้ครับสามารถปรับระดับความสูงต่ำจากในรถได้เลยนะครับผมจะพามาดูชิ้นถัดไปกันนะครับชิ้นถัดไปนะครับจะเป็นล้อแม็กนะล้อแม็กของเขาเนี่ยล้อแม็กเดิมจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 ตรงนี้นะครับโฟกอัปเกรดแปลงร่างให้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับลูกค้าเลือกเป็นลายใบพัดนะครับลายยอดนิยมเลยตัวล้อแม็กลายใบพัดตัวนี้เขาจะมีให้มาให้เป็นก้านๆแบบนี้เลยนะครับตัวก้านของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีคลิปแดงตรงนี้นะครับตรงล้อตรงนี้นะครับผมพูดเลยว่าวิ่งบนท้องถนนเนี่ยสวยมากเลยเพราะเขาจะเป็นคู่ match สีที่สวยมากเลยสีแดงกับสีดำจะเป็นคู่ match สีกันนะครับลูกค้าเสริมความสวยของรถเข้าไปอีกด้วยน็อตสีแดงคาลิปเปอร์สีแดงนะครับเสริมคู่ match เข้าไปอีกนะครับประกบมากับยางนะครับยางเนี่ยเป็นยางซุมแม็ก 255/55 R18 นะครับยางซุมแม็กตรงนี้นะครับผมพูดเลยว่าอายุการใช้งานของเขาเนี่ยนานมากเลยยึดเกาะถนนได้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าโค้งไหนเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังต่อนะครับด้านหลังเนี่ยที่พลาดไปไม่ได้แต่งองค์ลงแม็กเรียบร้อยนะครับพลาดไปไม่ได้กับชุดแต่งยีราฟแคะนะครับชุดแต่งยีราฟแคะนะครับฟกจัดบันไดข้างให้จะมีความแข็งแรงแบบนี้เลยบันไดข้างเนี่ยดียังไงจะช่วยเพิ่มความ smart ช่วยเพิ่มความแข็งแรงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขึ้นลงรถของคุณเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับนอกจากบันไดข้างแล้วนะครับฟกจัดกล่องโหลดไปให้นะครับกล่องโหลดตัวนี้นะครับเป็นกล่องโหลด2นิ้ว ตัวกล่องโหลด2นิ้วตัวนี้ครับจะทำให้รถเนี่ย หลังย้อยนิดนึงจะไม่เป็นเส้นตรงมากแต่หลังจะย้อยนิดนึงประกบมากับสเปคยางที่สุดอย่างนี้ 255/55 R18 ตัวออฟเซ็ตเขาจะเหลือประมาณ1ฝ่ามือตรงนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นสเปคสูงสุดในการโหลดด้านหลังแล้วนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Toyota มากเลยนะครับไฟท้าย LED เลข3นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับในรุ่นรถเขายังไม่มีกล้องมองถอยหลังมาให้อันนี้โฟกอัปเกรดให้พี่หนึ่งกับพี่แมนนะครับให้มีกล้องมองถอยหลังนะครับขับกลับบ้านสงกรานต์เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับชิ้นหนึ่งนะครับที่มากับตัวรถนะที่สวยๆก็คือสเกิร์ตชุด full package ตรงนี้นะครับด้านหน้ามีแล้วด้านหลังก็สวยแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงาผมพูดเลยว่าเข้ากับรถที่เป็นสีเทาดำคันนี้มากเลยครับนี้เดี๋ยวโฟกจะพามาดูไฮไลท์กันที่โฟกแถมไปให้ลูกค้าแบบจัดเต็มเลยนะตรงนี้ครับจะเป็นงานเบาะหนังนะครับเบาะหนังตรงนี้ครับจะเป็นแดงโรเซ่ลิ้นดำนะครับเหมือนเดิมนะครับจัดกับโฟกงานได้ไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะครับงานเบาะเก็บให้อย่างดีนะครับตรงแผงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังนะตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะครับเป็นหนังดำด้ายแดงนะครับก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับอีกที่หนึ่งที่จัดไปให้นะครับจะเป็นแผง ประตูด้านข้างนะครับแผงประตูด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงโรเซ่ยังคุมโทนให้อยู่นะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับโฟกได้เปิดจองรีโวปี 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนเนี่ยกำลังสนใจอยู่เนี่ยทักมาสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับ จองก่อนสัญญาผ่านก่อนขับรถก่อนนะครับที่เป็นคนแรกๆในประเทศไทยเลย ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับโฟกจัดให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ ชุดแต่งทรงยีราฟแคะนะครับล้อแม็กขอบ 18 นะครับเบาะหนังจัดให้เต็มเหมือนเดิมไม่ว่าจะเปลี่ยนรุ่นไปครับ ถ้าพี่คนไหนนะครับกำลังสนใจอยู่เนี่ยโทรเลย 0816656987 หรือสามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นที่ Line แอดนะครับ @toyotaprodee นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวรถสวยๆ แบบนี้นะครับโฟกฝากกดไลค์กดแชร์ให้โฟกหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณมากครับ